ก็ดีแล้วอีบาน ก็ดีแล้วที่มึงโทษตัวมึงเองบ้างว่าคลิปมันหลุดมาได้ยังไงมึงไม่ได้ส่งให้ใครอ่ะไม่เป็นไรหรอกก็มีอีผีอยู่ในนั้นแหละมึงเข้าใจไหมมีอีผีอยู่ในกลุ่มของมึงอ่ะอย่างที่พวกมึงกลัวกันเนี่ยมึงตั้งคำถามกันมาเนี่ยสิ่งเดียวที่กลัวเนี่ย สิ่งเดียวที่กลัวน่ะคืออะไรรู้ไหม ที่เรานั่งมาด่าด่าด่าน้องเขาเนี่ยสิ่งที่กลัวก็คือจะมีผีไงมึงก็มี มึงก็เอาให้เนียนกันละกันนะ มึงบอกว่า มึงมึงไม่ได้มึงไปทำบุญกูก็ให้ทุกคนกูให้ครอบครัวมึงเท่าไหร่กูไม่ได้มาทวงบุญคุณ เนอะแต่มึงน้อยใจ มึงจะน้อยใจเหี้ยอะไร น้อยใจไปเพื่อ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ยุ่งอะไรกับมึงเลยอีบานเขาไม่อะไรกับมึงเลยเขาไปขอโทษมึงไม่รู้กี่ครั้งเป็นกี่ครั้ง แล้วทำไมมึงไม่ยอมจบล่ะ ไอ้คำว่าน้อยใจเสียใจโอเค ถ้ามึงยังเออมีไอ้นี่มึงความรู้สึกไอ้นี่มึงก็โทรมาหาน้องเขาสิคุยกับเขา ระบายกันว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ที่กูบอกมึงว่า น้องเขาเงียบกริบตอนที่ออกมาไลฟ์สดกันช่องไอ้น้อยเนี่ย เขายังเข้าไปคอมเมนต์ด่าไอ้น้อยเลย หนูไม่ให้ลงนะเขายังแคร์ความรู้สึกมึงอ่ะ เขายังแคร์ความรู้สึกมึงอ่ะว่ามันจะเป็นเรื่องแน่ๆสุดท้ายมันก็เป็นจริงๆเห็นไหม เขายังเข้าไปว่าเลยไอ้มนมันยังเข้าไปว่าเลยมึงไม่นึกถึงตรงนี้ล่ะ อย่าไปว่าเขาเอาคลิปนี้ออกนะอย่าเอามาลงนะ แต่มึงไม่จบไงมึงไม่จบเขาก็ออกมาขอโทษแล้วขอโทษอีกถ้ามึงเรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่แรกอะนะเกิดตั้งแต่แรกมึงหลังไมค์คุยกันสิว่าเออมนอย่างงู้นอย่างนี้ เขาบอกเขาไม่รู้ไอ้มนก็บอกว่าเขาไม่รู้ เขาไม่รู้เรื่องเลยว่าจะขึ้นไลฟ์สดกันน่ะ ทำไมมึงไม่หลังไมค์ล่ะเคลียร์กัน ถ้ามึงคนอย่างมึงถ้ามึงไม่คิดว่ามึงจะมีหน้ามีตาแล้วจะเกิดเรื่องมึงจะเอาหน้าใหญ่ๆหน้าบานๆของมึงเรื่องจะไม่เกิดมาบานปลายขนาดนี้ถ้ามึงเคลียร์กันหลังไมค์มันจบไปนานแล้ว มึงน่ะมันไม่จบเองเขาถึงต้องไอ้นี่ขุดขึ้นมาไง เพราะมึงก็ไม่ได้ใช่ย่อยอีบาน มึงอะไม่ได้ใช่ย่อยมึงไม่ต้องเอามาพูดหรอกมึงไปถามครอบครัวมึงโน่นกูให้มึงไปเท่าไหร่ เขาขอมึงเหรอล่ะมึงหลังไมค์กับแม่เขาน่ะ ถามแต่เดี๋ยวยายหมอเนี่ยเขาโทรไปหามึงเหรอหรือมึงโทรหาเขาอะ กูถามหน่อยคำเนี้ย ใครโทรหาใคร ใครโทรหาใคร และที่มึงช่วยช่วยมาเนี่ย ไปซื้อเสาบ้านไอ้ให้ไอ้น้องไอ้ไอ้อ้นไอ้อ้นใหญ่เนี่ยอะช่วยเขาเนี่ย ใครเสนอ ไอ้มนมันโทรไปขอมึงเหรอช่วยน้องหนูหน่อย ไอ้มนมันจะสร้างนู่นสร้างนี่อะไรขึ้นมาเนี่ยไอ้มนมันโทรพี่ช่วยหนูหน่อยเหรอแบบนี้เหรอ มึงเสนอเองทั้งนั้นมึงต้องรู้ข้อนี้ด้วยนะมึงต้องรู้อีหา มึงต้องรู้ด้วยเรื่องนี้ กูถึงได้บอกไงถ้ามึงให้ด้วยใจให้ด้วยความสงสารให้ด้วยความเมตตากรุณา ความปรารถนาดีและที่มึงขุดมามึงคือมึงมึงต้องมึงบอกมึงน้อยใจมึงต้องทำมึงต้องไอ้นี่มึงน้อยใจมึงต้องจัด ต้องให้รู้ไปเลย ว่าใครผิดใครถูก มันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกนะอีบานมันไม่มีใครผิดใครถูกในเรื่องนี้ ไม่มีใครผิดใครถูกกูก็รู้ว่าไอ้มนอ่ะมันก็ผิดเหมือนกัน กูก็บอกเอออย่าไปพูดเลยอย่าไปพูดแต่เขาก็เงียบเขาเงียบมา เพราะมึงนั่นแหละ น้องมึงในอีเหลือกนั่นแหละ โพสเพลงขึ้นมาโพสกระแนะกระแหนเขาสารพัด ถ้ามึงเป็นคนที่จิตใจดีนะอีบาน หรืออีเหลือกเนี่ยมันรักมึงอะนะ มันจะไม่ออกแบบนี้ออกมาหรือไม่ได้คำสั่งจากมึงน่ะ มึงกระเสียดกระสีกระแนะกระแหนแล้วก็อีพวกสัมภเวสีของพวกมึงเนี่ยกระเสียดสีเขาทุกอย่าง ทุกทุกอย่าง ทำไมมึงต้องขึ้นไปขึ้นฮ้านกับพวกเขา เพราะมึงอยากเอาความถูกต้อง ความถูกต้องน่ะมึงรู้อยู่แก่ใจอีห่ามึงรู้อยู่แก่ใจว่าความถูกต้องมันคืออะไร โลกโซเชียลจบก็คือจบเขามาขอโทษมึงกี่รอบแล้วจะกราบตีนมึงก็ยอมมึงก็เข้ามาสิมึงก็ถ้ามึงจะให้เขากราบตีนมึงมึงเข้ามาหาเขาถึงบ้านเขาจะกราบตีนมึงได้เขาไม่ไปหามึงถึงกรุงเทพหรอกอีดอก เขาไม่ไปกราบตีนมึงถึงกรุงเทพหรอกถ้ามึงอยากให้เขากราบตีนอ่ะเขายอมเพื่อเรื่องมันจบมึงจะเอาไหมล่ะแบบเนี้ยมึงจะทำไหมเขายอมกราบตีนมึงเลยมึงจะเอาไหมแบบนั้นมึงเข้ามาหาเขาถึงที่สิ เพื่อความสะใจของมึงอ่ะ มึงเอาไหมแบบนี้มึงจะทำไหมล่ะ กราบตีนมึงเลยเพื่อเงินที่มึงให้มาเนี่ยที่มึงเสียเสียเสียไปที่มึงไปหวานให้ทุกคนเนี่ยอะมึงทำบุญเนี่ยอะเขายอมกราบตีนมึงเลย ไอ้คำว่าเนรคุณเนี่ยเขายอมเลยเพื่อจะลบคำว่าเนรคุณออกเนี่ยมึงทำได้ไหมมึงมาไหมอะ ฮะมึงมาไหมมึงจะมาไหม อีหาไม่รู้จักจบจักสิ้น พูดแล้วพูดอีกน้อยใจน้อยใจคุยอะไรอ่ะ และสิ่งที่มึงคำพูดของมึงที่มึงออกไปแต่ละคนเข้าคลิปไปด่าคนนู้นว่าคนนู้นว่าคนนี้นินทาคนนู้นนินทาคนนี้น่ะ และคนที่เขาฟังคำนินทาของมึงเขาก็ปากต่อปากอ่ะกูก็บอกแล้วร้อยพ่อพันแม่ ร้อยพ่อพันแม่น่ะเขาก็รู้มึงมึงพูดอะไรหมดเนี่ย มึงพูดอะไรออกมามั่งอะฮะอีบานเขาก็รู้แล้วคนที่เขาบอกว่ามึงอะบอกรักเขาอย่างงู้นอย่างนี้แต่มึงไม่นินทาอีกคนให้คนนี้ฟังเนี่ยแล้วคนที่รับฟังจากคนนั้นน่ะเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะน้อยใจจากคำพูดของมึงหรือเปล่า กูถามแค่นี้แหละเขาจะเข้าใจหรือเปล่าเขาจะเขาจะน้อยใจหรือเปล่า แต่มึงเหมือนเป็นผู้ให้มึงอะเป็นผู้ให้ ผู้ให้อยู่คนเดียว แต่มึงน้อยใจเขา เขาไม่เอามึงแล้วมึงน้อยใจเขาอย่างนี้มันถูกเหรอฮะอีบานกูถามหน่อยดิมันถูกเหรอคนอย่างมึงอะแก่แล้วโตแล้วใช้สมองคิดบ้าง คิดทบทวนสิ่งที่มึงกระทำไม่ใช่ว่ามึงทำถูกอย่างเดียวมึงใจบุญก็จริงมึงให้เพื่อความเสน่หามึงให้เพื่อความรักเพื่อความเอ็นดูแต่กรณีของมึงน่ะมึงไม่ได้ใช่ความรัก มึงเอามึงทำแบบนี้มึงเอาเพื่อเอาหน้ามึงฟังกูนะมึงทำเพื่อเอาหน้า มึงทำอยากให้ตัวตน มึงมีอยู่มีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้มีมึงมีตัวตนอยู่ในโลกโซเชียล เนี่ยน่ะสิ่งที่มึงทำน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์คนอย่างมึงน่ะ ก่อนแรกๆมึงไปโอ้อย่าเห็นหน้าพี่นะอย่าให้ใครเห็นหน้าพี่ไม่อยากให้ใครเห็นหน้าพี่นะพี่ทำด้วยใจ อย่างนี้มันใช่เหรอ ฮะอย่างนี้มันใช่เหรอฮะ อีแก้ว